ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับของการลงทะเบียนสำหรับกลุ่มคนที่มีโทรศัพท์มือถือนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณสัก 3 ชั่วโมง ก็เลยมาแจ้งเตือนเพื่อนๆกันก่อนนะครับสำหรับคนที่จะลงทะเบียนนะครับสำหรับกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ก่อนที่จะประกาศรับผลนะครับของผู้รับสิทธิ์วันที่ 22 กันยายนเนี่ยครับซึ่งคาดว่าจะได้รับเงินในปีหน้านะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับโครงการเติมเงินนะครับ 10,000 บาทนะครับ ผ่านระบบดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยครับเปิดให้กับประชาชนที่มีโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็คือลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันของทางภาครัฐนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมเป็นต้นมานะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ เท่าที่ทราบล่าสุดตอนนี้นะครับ มีผู้ที่ลงทะเบียนอยู่คร่าวๆนะครับ ประมาณสัก 32 ถึง 33 ล้านคนนะครับ และก็จะประกาศผลผู้ที่ได้รับนะครับ ว่าได้เข้าร่วมเงื่อนไขได้เงินหรือไม่เอาง่ายๆ พูดภาษาชาวบ้านว่าได้เงินหรือไม่นะครับก็จะตรวจสอบและก็ประกาศผลวันที่ 22 กันยายนนี้นะครับ ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากท่านนายกเศรษฐามาเป็นท่านนายกนะครับ คุณแพทองธารเนี่ยครับแต่ว่าตอนนี้ครับเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ เนื่องจากว่าดิจิตอลวอลเล็ตนะครับเป็นโครงการหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะครับ และก็การกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยนะครับ ควบคู่ไปกับการบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย และก็เพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพนะครับ ให้กับกลุ่มเปราะบางและก็ผู้พิการนะครับจำนวนแรกก็คือ 14.5 ล้านคนนะครับ ที่ผมเคยเล่าไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยครับเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยครับเท่าที่ทราบอยู่เรื่องว่าจะมีการจ่ายเงินเมื่อไหร่วันไหนเนี่ยครับเท่าที่ทราบจากการติดตามข่าวสารเนี่ยเขาบอกว่าปีนี้อาจจะจ่ายไม่ทันนะครับ เท่าที่ทราบอยู่เพราะว่าถ้าดูท่านรัฐมนตรีการคลังออกมาพูดนะเขาบอกว่าต้องดูเรื่องขององค์ประกอบ 2-3 อย่างนะครับ ก็คือต้องดูความต่อเนื่องนะครับ ต้องดูเวลาที่เหมาะสมนะครับ โดยยอมรับว่าเฟส2นะครับเฟส2ก็คือกลุ่มเฟส2ก็คืออาจจะไม่ทันนะครับเฟส2ก็คือกลุ่มที่ลงผ่านโทรศัพท์มือถือเนี่ยครับอาจจะไม่ทันนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเดี๋ยวจะต้องรอรับฟังข่าวอีกทีหนึ่งว่าจะยังไงต่อนะครับสำหรับกลุ่มคนที่มีโทรศัพท์มือถือเสร็จแล้วเนี่ยครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเฟสสำหรับคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ นั่นก็คือต้องลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนนะครับจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม 2567 นะครับแหล่งที่จะไปลงทะเบียนนะครับก็คือทั้งหมดก็คือ 3 ที่นะครับฟังดีๆนะครับมี 3 ที่ก็คือ 1 ธนาคารออมสินนะครับ 2 ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับ หรือว่าธกสนะครับชาวบ้านอย่างเรามารู้จักดี แล้วก็ 3 ก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ ทั่วประเทศสำหรับผู้ที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือต้องเตรียมไว้อย่างเดียวก็คือนะครับ เรื่องของบัตรประชาชนนะครับ เตรียมไว้เลยนะครับ เรื่องของบัตรประชาชนเตรียมข้อมูลไว้ให้พร้อมนะครับ แล้วก็ไปลงทะเบียนกับ 3 หน่วยงานของสถาบันของรัฐนะครับ ผมทวนให้อีกครั้ง 1 ธนาคารออมสินนะครับ 2 ธอสธนาคารเกษตรและสหกรณ์นะครับ 3 ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ ทั่วประเทศก็คือท่านสามารถนำบัตรประชาชนไปลงทะเบียนได้เลยนะครับ แล้วก็มาเน้นย้ำอีกทีหนึ่งเรื่องของไทม์ไลน์ของกลุ่มเปราะบางนะครับสำหรับกลุ่มเปราะบางเนี่ยครับโดยจะทางหน่วยงานของรัฐนะครับ จะโอนเงินเข้าระบบพร้อมเพย์นะครับ พร้อมเชื่อมกับหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ โดยจะมีการโอนเงินให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับ เพื่อไม่ให้กระทบกับการใช้จ่ายเงินนะครับ โดยจะเฉลี่ยเป็นกลุ่มนะกลุ่มวันละประมาณ 4-5 ล้านคนนะครับเอาฟังดีๆนะครับ ฟังดีๆนะฟังดีๆสำหรับวันที่ 25 เนี่ยครับกรมบัญชีกลางนะครับ จะโอนเงินให้กับผู้พิการก่อนนะครับ ผู้พิการ 2.6 ล้านคน และผู้ที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เลขหลังบัตรที่เขาจะโอนให้ก่อนนะครับ เลขหลังบัตรประชาชนก็คือเลข0นะ เลข0วันที่ 26 นะครับ ผู้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็คือหมายเลขบัตรประชาชนก็คือหมายเลข 1 หมายเลข 2 และก็หมายเลข 3 นะครับ วันที่ 27 นะครับ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เลขหลังบัตรประชาชนก็ลงท้ายด้วย 4 5 6 7 นะครับ แล้วก็วันสุดท้ายก็คือวันที่ 28 เนี่ยครับ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐก็คือที่เลขหลังบัตรประชาชนก็คือหมายเลข 8 กับ 9 นะครับ ไม่น่าจะผิดพลาดแล้วนะ จะมีทั้งหมด 4 วันนะครับ วันที่ 25 ลงท้ายบัตรประชาชนด้วย 0 26 นะครับ ลงท้ายบัตรประชาชนด้วย 1 2 3 นะครับ แล้วก็ 27 เลขหลังบัตรก็คือ 4 5 6 7 นะครับ แล้วก็วันสุดท้ายคือ 28 กันยายนนี้นะครับ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็คือหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ หมายเลข 8 กับ 9 เพราะฉะนั้นก็ตรวจสอบสิทธิ์ของท่านนะครับ และก็รักษาสิทธิ์ของท่านนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะถือว่าเงินจำนวน 10,000 บาทเนี่ยครับ ไปใช้อะไรก็ได้ใช้ที่ไหนก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นเงินสดๆเลย เพราะฉะนั้นก็เมื่อได้รับเงินแล้วก็ตรวจสอบจะให้ครบ แล้วก็ก่อนที่จะใช้จ่ายก็คิดนิดนึงครับ เพราะว่าเงินจำนวน 10,000 บาท หายากมากนะครับ ณ ปัจจุบันนี้หายากมากเลย เพราะฉะนั้นก็คิดให้รอบคอบก่อนที่จะใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าเขาให้มาแล้วก็ถือว่าท่านก็ไปบริหารจัดการกันเองนะครับ แล้วก็ดูความเหมาะสมในการใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ใช้จ่ายด้วยความระมัดระวังในการใช้เงินนะครับ ด้วยความหวังดีจากข่าวชาวบ้านนะครับ ขอบคุณครับ